สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็เป็นประจำทุกวันนะครับผมจะพยายาม หาสิ่งดีๆเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของวงการศึกษา และเรื่องสัพเพเหระต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เนี่ยผมอยากนำเสนอในส่วนของ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับใหม่ ซึ่งพวกเราหลายคนก็รอคอยอยู่ว่ามันอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วเพราะว่ามันเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา การพัฒนาประเทศของเราด้วย หลายคนคงจะติดตามมาโดยตลอดนะครับว่า มีการที่จะปฏิรูปการศึกษาโดยการ ยกร่างพระราชบัญญัติการศึกษาฉบับใหม่ขึ้นมาให้ทันสมัยกว่าเดิม ตอนนี้ มันอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วครับผมก็พยายามไป เสาะแสวงหา ว่าตอนนี้พรบฉบับนี้มันอยู่ในขั้นตอนไหนและมันจะเดินต่อไปยังไงบ้าง ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าทางกระทรวงศึกษาธิการได้นำเอาร่างพระราชบัญญัติการศึกษาฉบับนี้เนี่ยกลับมาทบทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้ มีการตอบกระทู้กันในสภา โดยประธานคณะกรรมการอิสระด้านการปฏิรูปการศึกษาคนใหม่คือท่านอาจารย์ วรากรสามโกเศศซึ่งพวกเรารู้จักท่านดีว่าท่านก็เป็นนักการศึกษาที่มีชื่อเสียง ได้ชี้แจงกับสาธารณชนว่า คณะกรรมการจะไม่ร่างพรบนี้ใหม่อีกแล้วครับ แต่จะนำเอาพรบการศึกษาแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาทบทวนดีกว่า ว่าประเด็นใดที่จะควรเพิ่มเติมเข้าไปและประเด็นใดที่ควรจะแก้ไขและควรจะขับเคลื่อนต่อไป ซึ่งคณะกรรมาธิการวุฒิสภาเนี่ยมีมติเห็นตรงกันนะครับว่า ควรนำเอาพรบการศึกษาแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นตัวตั้งและก็เป็นแกนหลัก จากนั้นก็ศึกษาและวิเคราะห์ว่ามีประเด็นใดบ้างควรปรับปรุงแก้ไขหรือเพิ่มเติม โดย เอาบทเรียนหรือประสบการณ์ตั้งแต่การปฏิรูปการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หรือในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงที่เป็นวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ย มาวิเคราะห์สังเคราะห์เป็นข้อเสนอเพิ่มเติมในร่างพรบการศึกษาแห่งชาติพศฉบับใหม่ ตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้าสิบ สี่ และจากการศึกษารับฟังความคิดเห็นของข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา นักการศึกษา นักศึกษา นักเรียน พ่อค้าประชาชนใน สี่ ภูมิภาค ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปัจจุบันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ก็มีข้อเสนอแนะสรุปได้เป็นข้อๆดังนี้นะครับ ในข้อที่หนึ่ง มีข้อเสนอแนะว่าต้องปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ของคนในชาติใหม่ในทุกระดับ เพื่อให้สอดคล้องกับทิศทางของโลก และทิศทางในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หลักการของพหุปัญญา ยุทธศาสตร์ของชาติ และแผนการศึกษาชาติ ควรเพิ่มประเด็นกระบวนการเรียนรู้ให้เป็นไปตามหลักของพหุปัญญา หลักการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กระบวนการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งในปัจจุบันเนี้ยได้เข้ามามีบทบาทอย่างมาก การเรียนรู้โดยผ่าน ดี แอล ที วี หรือสื่อออนไลน์ต่างๆ กระบวนการเรียนรู้ตามหลักแห่งศาสตร์พระราชา การจัดการอาชีวศึกษาเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพ มีรายได้ มีงานทำ เพื่อที่จะไปพัฒนาชาติต่อไป ส่วนในข้อสองเนี่ยมีการเสนอแนะว่าต้องปฏิรูประบบหลักสูตร การเรียนการสอนการวัดผลประเมินผล ปรับวิธีการเรียนเปลี่ยนวิธีการสอนและก็วิธีการสอบ ในข้อสามเนี่ยได้เสนอว่าต้องปฏิรูปกระบวนการผลิตพัฒนาครูใหม่ เพราะครูเนี่ยคือประตูไปสู่การปฏิรูปการศึกษาทั้งระบบ พัฒนาให้ครูเนี่ยเป็นทั้งครูหน้าห้อง และครูหน้าจอเนี่ยครับมันต้องสอดคล้องกันในปัจจุบันเนี่ยเรื่องของระบบออนไลน์ต่างๆเนี่ยครูจำเป็นที่จะต้องแสดงบทบาทได้ทั้งในห้องและทั้งนอกห้องที่ผ่านระบบออนไลน์ ในข้อสี่ต้องปฏิรูปการบริหารจัดการใหม่ กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยต้องเล็กลง ต้องมอบความไว้วางใจไว้เนื้อเชื่อใจในการบริหารจัดการศึกษาให้แก่สถานศึกษาและชุมชนดำเนินการเอง เช่น ในเรื่องของงานวิชาการ งานบริหารบุคคล งานบริหารทั่วไป และงานงบประมาณ ต้องแบ่งบทบาทอำนาจหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการออกเป็น สาม ส่วน คือ Policy Regulator และ Operator ดังนั้นตรงนี้คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของพรบการศึกษาแห่งชาติ ซึ่งสรุปง่ายๆว่าไม่เอาฉบับร่าง ซึ่งเราได้รับรู้มาทั่วกันว่ามันมีปัญหาค่อนข้างเยอะ แต่จะปรับเปลี่ยนโดยการเอาพรบการศึกษาแห่งชาติปี สี่สิบสอง มาปัดฝุ่นใหม่ แล้วก็มาดูว่าอะไรบ้างที่ต้องขับเคลื่อนต่อ อะไรบ้างที่จะต้องเพิ่มเติมให้ทันกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และในโลกของ New Normal ต่อไป ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ